การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพนะครับ เอสโคล่า วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการอีก สาม วันข้างหน้าจากนี้ไปนะครับวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับหรือว่าวันศุกร์นะครับโดยก็ในฤดูกาลนี้อย่างเช่นเคยครับมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีมนะครับแบ่งเป็นทีมชาย แปด ทีม แล้วก็ทีมหญิงเนี่ยแปดทีมนะครับปฏิทินคร่าวๆเนี่ยแบ่งออกเป็น สองช่วงหลักๆในฤดูกาลปกติก็คือเลกที่หนึ่งนะครับสิบพฤศจิกายนหรือว่าศุกร์เนี้ยไปจนถึง วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับจากนั้นจะตัดเอา หนึ่งถึงหก หรือพูดง่ายๆว่าเอาทีมออกไปหรือว่าทีมตกชั้นเนี่ยสองทีมนะแล้วก็ หนึ่งถึงหก ไปแข่งขันกันต่อในช่วงเลกที่สองนะครับแล้วก็ต่อจากเลกที่สองก็จะเอา หนึ่งถึงสี่ เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันมาโดยตลอดว่าสัปดาห์ Final Four นั่นเองนะฮะโดยปีนี้ในโปรแกรม สี่ ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะเล่นแบบพบกันหมด หนึ่ง ครั้งนะครับเพื่อจัดอันดับแล้วก็ไปไขว้เป็นรอบตัดเชือกหรือว่ารอบรองชนะเลิศต่อไปก็คือ หนึ่ง เจอ สี่ และ สอง เจอ สาม ก็ไม่เป็นไร อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันยังเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะว่าต้องผ่านเลขสองไปก่อนแล้วก็ไปถึง Final Four อีกทีหนึ่งเพื่อจัดอันดับนะฮะขณะที่ สนามแข่งขันคร่าวๆตอนนี้ที่วางเอาไว้นะครับหลักๆเลยมีสามสนามด้วยกันคืออาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติหรือว่ายิมเนเซียมข้างๆมาบุญครองนั่นแหละหลายๆคนก็น่าจะคุ้นอยู่เพราะช่วงหลังๆจัดการแข่งขันบ่อยนะครับศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะหรือว่ายิมนครปฐมที่หลายๆคนก็คุ้นเคยกันอีกนั่นแหละนะฮะรวมไปถึง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาหลักๆปีนี้จะมีแค่สามสนามเท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของการถ่ายทอดสดครับก็เบื้องต้นยังอยู่ใน สัญญาของแอปพลิเคชัน True ไอ ดี อยู่ทุกคู่ก็จะถ่ายทอดสดให้ชมกันทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี เหมือนปีที่แล้วแต่ก็จะมีบางคู่เชื่อว่าคงมีทุกวันแต่ว่าวันละคู่หรือสองคู่เนี่ยอันนี้ก็ต้องสุดแล้วแต่ต้องอัปเดตกันเป็นแบบ สัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะมีการยิงสดผ่านทางช่อง เอ็น บี ที สอง เอส ดี นะฮะก็ อาจจะวันละคู่หรือสองคู่แล้วก็รอบลึกๆเนี่ยก็อาจจะได้ชมกันเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะได้ชมกันเกือบทุกคู่ในส่วนของ รอบ Final Four รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบชิงอันดับหนึ่งชิงอันดับที่สามเราๆนั้นนะฮะอ่ะมาถึงโปรแกรมนัดเปิดสนามนะครับต้องบอกว่า เป็นโปรแกรมสุดมันสุดซีดเลยสำหรับวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับมีแค่สองคู่เท่านั้นนะฮะเริ่มคู่แรกเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่า สามโมงเย็นแล้วก็เป็นการประเดิมฤดูกาลด้วยการถ่ายทอดสดออกทางฟรีทีวีเป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงครับเป็นสองทีมเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นสองทีมลุ้นแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วโคจรมาพบกันในนัดเปิดหัวก็คือ Diamond Food จะเจอกับนครราชสีมานะฮะเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาในส่วนของประเภททีมหญิงแล้วก็ประเภททีมชายแน่นอนคู่เดิมนะฮะ ต้องบอกว่าสถานะเดียวกันนะครับเป็นเต็งแชมป์ทั้งสองทีมแล้วก็ห้ำหั่นเชือดเฉือนแย่งแชมป์กันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยประเภททีมชาย สิบแปดนาฬิกาไดมอนด์ฟู้ดพบกับนครราชสีมาเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับติดตามกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแอปพลิเคชัน ทรู ไอ ดี ถ่ายทอดสดทุกคู่บางคู่บางวันมียิงสดทาง เอ็น บี ที หรือว่าใครสะดวกไปสนามแข่งขันก็ ไปดูกันแล้วกันนะฮะให้ไทยลีกกลับมามีสีสันคึกคักหน่อยเพราะต้องยอมรับว่านับตั้งแต่จบโควิดมาก็เงียบเหงาเหลือเกินแล้วก็เงียบลงมาเรื่อยๆด้วยนะฮะนอกเหนือจากวันศุกร์ก็มีอีกสองวันครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนมีแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะครับประเภททีมหญิงหนึ่งคู่ประเภททีมชายสองคู่แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับประเภททีมชายหนึ่งคู่ประเภททีมหญิงสองคู่ก็เริ่มคู่แรกเวลา สิบสองนาฬิกาทั้งสองวันครับ